ฐบาลไทยเป็นไปได้หมดถ้าเบิ้ล ถ้าวันนี้เลขจะออกเบิ้ลเจนุกชอบห้าห้ากับเก้าเก้า จบ ถ้าวันนี้เบิ้ลจะมาแต่วันนี้เจ๊ว่าหามมาว่ะเลขหามอะ สัญจรเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะครบ สองพัน แชร์แล้วค่ะขอบคุณทุกคนค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาด่วนเลยค่ะทุกคนค่ะกลุ่มลิงก์ที่เจนุกให้เนี่ย ซื้อเก้าซื้อห้าเก้าอย่าลืมห้าหก ลิงก์ที่เจนุกให้ลิงก์ด้านล่างเป็นกลุ่มเฉพาะ เอฟ ซี ของเจนุกเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยใครเข้าไปแล้วนะคะขอแบบ ก็คือว่าเป็นเฉพาะ เอฟ ซี เจนุก ล้วนๆค่ะคืออยากได้แนวทางอะไรเนี่ยบอกบอกพี่แอดมินได้เลยพี่แอดมินอยากได้รัฐบาลไทยอยากได้ดาวโจนส์อยากได้สามรัฐอยากได้ฮานอยอยากได้ลาวคือขอได้เลยค่ะแอดมินจะส่งให้ทันทีเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลย นะคะมา พร้อมหรือยัง ลิงก์ด้านล่างระกดเพื่อนๆ นะคะก็คือเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เฉพาะ เอฟ ซี ของเจนุกล้วนๆค่ะ เป็นกลุ่มเฉพาะ เอฟ ซี เจนุกของล้วนๆเลยคือแอดเข้าไปแล้วก็คือไม่เสียตังค์แทดไปแล้วเสียตังค์ไปแต่บาทหนึ่งทักมาด่าอีเจนุกได้เลย เป็นกลุ่มเฉพาะ เอฟ ซี ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวจ้ะ เอออ่ะมาพร้อมยังซื้อ สองพัน แชร์แล้ว ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวใคร แอดรีบแอดด่วนเลยเจ๊จะปิดรับคนเข้ากลุ่มแล้วนะ เพราะว่าคนเข้าเยอะแล้วมา สายด่วนวงใน สายด่วนวงในของเจนุกนะคะขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆด้วย อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะ เบิ้ลนะถ้าใครจะตามเบิ้ลห้าห้ากับเก้าเก้า ห้าห้ากับเก้าเก้านะจ๊ะ ห้ากับเก้าเก้านะใครจะตามเลขเบิ้ลนะห้าห้ากับเก้าเก้านะคะ ห้าห้ากับเก้าเก้า ห้ากับเก้าเก้านะ ใครชอบเบิ้ลนะวันนี้ หามมีสิทธิ์มาแล้วก็ เลขหามเนี่ยมีสิทธิ์มาแล้วเลขซ้ำเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์มา แล้วเออเวลาแบบสัญจรเนี่ย จะพูดเลยนะห้ากับเก้าเก้าอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใบ ใบนี้ก่อน ใบ เขาเรียกว่าใบใบเขียว ใบเขียวกันนะจ๊ะ มาเดี๋ยวจะให้ดูใบเขียวก่อนเผื่อใครไม่ทัน สวัสดีค่ะอ่ะห้าห้ากับเก้าเก้านะถ้าใครจะตามนะคะ แล้วก็ระวังสามศูนย์ด้วยบวกกลับมาออกอีกจริงๆใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะเลขนายกอ่ะ เออนายกคนที่สามสิบอะค่ะก็คือแอบกลัว อ่ะ นี่จ้ะ อันนี้คือใบเขียว ใบเขียวนะ อันนี้คือใบเขียวนะคะใบเขียวชอบห้างวดนี้จะรู้ชอบห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าไล่ทุกห้าดูซิมันจะออกอะไร หรือมันจะออกห้าสามห้าสี่ห้าห้าก็คือมีแค่นี้แล้วนะอีกสามตัวกูครบสิบตัวละ ก็เขาไม่รู้นะสามตัวก็จะเป็นเก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะคะ สามตัวจะเป็นเก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเจนุกชอบเลขห้านี่คือใบจริงๆใบแท้ๆ ของเจนุกเองค่ะ อ่ะต่อไปเลขความฝันเดี๋ยวเจนุกขอถ่ายรูปแป๊บนึง มา มาต่อไปอ่ะ เลขห้าแล้วนะแล้วก็จะเป็นเลขฝัน ซึ่งเจนุกจับ วัดพระธาตุวายโยมาได้นะคะ นี่ ก็คือเจ๊ใส่เองแหละแล้วก็ระวังศูนย์สามนะคะอ่ะ capture นี่นี่นี่ไปจับพระธาตุวายโยมาได้นี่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 เออ ไปล้วงไหมาได้ค่ะนี่เมื่อวาน ไปลงไหมาได้นะคะ เออนะคะชอบมาฮะหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเห็นไหมเจ็ดหนึ่งเจ็ดเห็นป่ะ เออหรืออาจจะออกเลขหามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่อันนี้ก็คืออาจเป็นเจ๊ก็ใส่เป็นเลขความฝันนะคะเจ๊ก็ใส่เป็นแบบนี่เอาวันที่เปลี่ยนวันที่เอานะคะ แล้วก็บวกกับ เนี่ยระวังศูนย์สามก็คือเลขนายกเจ๊ก็กลัวนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามก็แบบ ไม่ต้องใส่ไปนะคะอ่าอันนี้คือเลขฝันนะแต่เจ๊ไม่ได้ฝันนะคะต้องบอกก่อนตรงๆเพราะว่าเป็นกิมมิค เออทุกคนติดติดเลขความฝันเจ๊ไปละ เออหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ย ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วกดเพิ่มเพื่อน อุ้ยคนดูพันเจ็ดพันเจ็ดอ่ะต่อไปสายด่วนจ้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ะต่อไปสายด่วน สายด่วนวงใน อุ้ยขอแต่สายด่วนสักงวดเถอะคนจะได้กลับมาติดตามเจนุก นี่ค่ะ สายด่วนเจนุกนะคะเอาตรงถ้าสังเกตคือเป็นเลขงวดที่แล้วเลย เลขเจ๊ขอตามต่อ เจ๊ขออนุญาตตามสายด่วนต่องวดที่แล้วนี่นะคะ ถ้าใครจำได้นะคะเจ๊จะให้เลขนี้งวดที่แล้วสายด่วน และเพิ่มมาตัวหนึ่งคือแปดเจ็ดศูนย์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์อันนี้คือสายด่วนนะจ๊ะอ่าให้ดูนานๆเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนานๆเลย อ่าให้ดูนานๆเลยค่ะเผื่อใครไม่ทันดูนานๆเลยค่ะสายด่วน ดูนานๆเลยใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าแคปแล้วจ้า กลุ่มยังทันนะคะกลุ่มยังทันนะคะลิงก์ด้านล่างเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี ถูกไม่ถูกตามตลอดรักมากคุณพี่บัวเชียงราย พี่บัวเชียงรายน่ารักจังเลยพี่บัวขอให้เฮงๆนะคะขอให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้เฮงๆทุกคนเลยนะจ๊ะ เออไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ โอเคนะทันนะใครไม่ทันอะไรบอกเจนุกได้เลยเดี๋ยวเจนุกจะให้แคป ใครไม่ทันอะไรบอกเจนุกได้เลยจ้าเดี๋ยวให้แคปจ้า ใครไม่ทันอะไรบอกได้นะอยากได้เลขอะไรอ่ะเป็นเลขตัวเดิมค่ะ เป็นเลขตัวเดิมเลยจ้ะเลขตัวเดิมจ้ะแม่จ้า โอเคนะ ทันนะคะ ไม่ทันอะไรบอกเจนุกได้เลยนะคะเจนุกไม่สามารถเจนุกไม่ให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกให้ทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะเขาดูใบเขียวหน่อยต่อให้ไม่ถูกก็จะตามค่ะอุ้ยรัก เวลาได้ยินคำนี้ที่ไรแบบ คือคือดีใจอะถูกไม่ถูกก็ตามตลอดคือแบบ ขอบคุณแม่แม่ทุกคนมากๆอ่ะไม่ทันใบเขียวดูใบเขียวใหม่ใบเขียว ใบเขียวจ้าใบเขียวอ่ะใบเขียวจริงๆใบเขียวชอบเบอร์ love เบอร์ แต่มันมีแบบมันชอบออกตัวที่หายเหมือนงวดที่แล้วอ่ะไม่ให้สองแปด คือให้ทุกสองยกเว้นสองแปดสองแปดมา ดูไว้เป็นแนวทางนะคะแม่ เก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้าดูไว้เป็นแนวทาง นะคะแม่ชอบใบไหนแม่ตามใบนั้นได้เลยนะคะ เออ อ่ะใบเขียวใบเขียว ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า คือเจนุกลากทุกห้าแล้วอะ เหลือห้าสามห้าสี่ห้าห้านี่แหละ ที่ไม่ได้ใส่ นะคะก็กลัวมาเหมือนกันห้าสามเนี่ย อ่าดูนะ แล้วก็เลขฝัน